สวัสดีครับ iPhone 17 Series เปิดตัวแล้ว รอบนี้มาทั้งหมด 4 รุ่นนะ ก็จะมีความเซอร์ไพรส์นิดนึงคือตัว Plus เนี่ยไม่มีแล้ว แต่จะเปลี่ยนเป็น iPhone Air แทน ด้วยความที่มันเป็น iPhone นะ เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เราจะไม่ไปลงลึกอะไรมากมายนะ เราจะมาเน้นกันเลยว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเขามีอะไรมาใหม่บ้าง แล้วถ้าใช้รุ่นเก่าอยู่อัปเกรดดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไล่กันไปเลยทีละรุ่นดีกว่านะ เดี๋ยวมาเริ่มจากรุ่นน้องก่อนเลยนะครับ iPhone 17 คือตัวนี้ยังใช้ดีไซน์เดิมอยู่ดีไซน์ของ iPhone 16 เลย แต่ต้องบอกว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงที่แบบสุดยอดมาก อย่างแรกคือหน้าจอครับ คือปกติ iPhone รุ่นธรรมดาเนี่ยที่มันไม่มี Pro ห้อยหลังนะครับ มันจะเป็นมีความลูกเมียน้อยนิดนึง คือได้หน้าจอ 60 เฮิร์ตซ์แต่รอบนี้หน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์มาแล้ว แล้วก็หน้าจอใหญ่ขึ้นด้วย นี่ครับ เทียบสเปคให้ดูเลย คือ iPhone 17 เนี่ยเราได้หน้าจอตัวเดียวกับ 17 Pro เป๊ะๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นเป็น 6.3 นิ้ว ตัวเดียวกันเลย 120 เฮิร์ตซ์เหมือนกัน รวมถึงความสว่างสูงสุดเฉพาะจุดเวลาใช้งานกลางแจ้งนะครับเขาขยับจาก 2,000 nit ขึ้นมาเป็น 3,000 nit ซึ่งเท่ากับ 17 Pro เป๊ะๆเลยนะครับผม คือรอบนี้ไม่เป็นลูกเมียน้อยแล้ว และที่สำคัญคือกระจกหน้าจอครับผมเขาเปลี่ยนเป็นกระจกตัวใหม่ด้วย Ceramic Shield 2 คือสามารถทนรอยขีดข่วนได้ดีขึ้นถึง 3 เท่า จุดที่ 2 ที่เปลี่ยนคือกล้องหลังครับผม คือกล้องหลังเนี่ยเข้ามา 2 ตัวเหมือนเดิม เป็นกล้องหลัก 1 ตัว แล้วก็กล้องมุมกว้าง ultra wide 1ตัวนะครับ กล้องหลักเนี่ยตัวเดิมเลย 48 ล้านพิกเซล ตัวเดียวกับ 17 Pro แล้วก็ตัวเดียวกับ 16 Pro นะ สามารถซูมแบบ crop zoom อ่ะได้ 2 เท่า แต่ตัวที่ 2 ครับ กล้อง ultra wide เขาเปลี่ยนใหม่จากกล้อง 12 ล้านพิกเซลเป็น 48 ล้านพิกเซลเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้จะเป็นกล้อง ultra wide ตัวเดียวกับที่อยู่ใน 17 Pro ด้วย คือต้องบอกว่าใน iPhone 17 รอบนี้มันไม่มีความเป็นลูกเมียน้อยโดนลดสเปคแบบแต่ก่อนแล้ว คือมันมีความแบบใกล้เคียงกับตัว Pro ยิ่งกว่าเดิม แล้วพอเราได้ตัวกล้อง Ultra Wide 48 ล้านพิกเซลแน่นอนครับผมภาพมุมกว้างเนี่ยสวยงามขึ้นอย่างแน่นอน เพราะความละเอียดมาสูงขึ้นเนาะแล้วก็คุณภาพในการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันก็จะดีขึ้นด้วยนะ อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนมาแล้วผมชอบมากๆนะครับคือกล้องหน้าครับผมมาเป็นกล้องหน้า 18 ล้านพิกเซลแบบ Center Stage ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นกล้องหน้าที่ใหญ่ที่สุดกว้างที่สุดของ iPhone เลย ถามว่ากล้องหน้า Center Stage เนี่ยมันดียังไงนะครับ คือตัวนี้มันเป็นกล้องหน้าที่ขนาดเซ็นเซอร์เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป๊ะๆ หมายความว่าไม่ว่าเราจะถือ iPhone ถ่ายแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ย เราจะได้คุณภาพภาพที่เท่ากันเลย คือปกติเซ็นเซอร์ภาพเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ดังนั้นถ้าถ่ายแนวตั้งเราได้ความละเอียดหนึ่งถ่ายแนวนอนเราได้อีกความละเอียดหนึ่ง แต่อันเนี้ยจะตั้งจะนอนความละเอียดเท่ากัน แล้วด้วยความที่เป็น Center Stage นะครับ ก็คือเหมือนตัวฟีเจอร์ที่อยู่ใน MacBook หรือ iPad นั่นเองนะครับ ก็คือเวลาเราอยู่คนเดียวปุ๊บเขาก็จะจัดอยู่ที่หน้าเรา ถ้ามีคนเข้ามาในเฟรมเนี่ยเขาก็จะซูมออกซูมออกให้อัตโนมัตินะครับ หรือว่าเราจะซูมเองก็ได้ เราสามารถหมุนภาพขึ้นลงแบบเราสามารถปรับแนวตั้งแนวนอนได้ คือปกติถ้าเราถือ iPhone แนวตั้งแบบในรูปเนี่ยครับผมภาพมันจะต้องเป็นสูงๆใช่ไหม แต่อันนี้เราสามารถถ่ายให้มาเป็นเหมือนกับถือ iPhone นอนๆได้เลยนะ ด้วยตัวที่เซ็นเซอร์เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผม แล้วก็อีกฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาคือรอบนี้สามารถถ่ายวิดีโอแบบคู่ได้แล้ว คือกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันเลยนะ อันนี้คือเจ๋งมากแล้วก็ทำได้ใน iPhone 17 Series ทุกรุ่นด้วยนะฟีเจอร์เนี่ย แล้วก็รอบนี้วิดีโอนิ่งพิเศษนะตอนนี้สามารถใช้ด้วยกล้องหน้าได้แล้ว เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์กล้องหน้าเขาอัพคุณภาพขึ้นมาแบบเยอะมากๆ แล้วก็กว้างขึ้นมากๆนะ คือใครที่ใช้ตัวกล้องหน้าถ่าย vlog คือตัวเนี้ยเจ๋งดีตอบโจทย์เลยนะครับผม และแน่นอนครับผม เจ้าตัว Center Stage เนี่ยสามารถใช้เวลาวิดีโอคอลได้ด้วย อีกจุดคือด้านประสิทธิภาพนะครับ ตัว iPhone 17 เนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้ชิปเซตตัว A19 นั่นเองนะครับ ก็ใหม่ล่าสุดเทียบกับ iPhone 16 ไม่ได้ iPhone ไม่ให้เทียบ Apple ไม่เทียบบอกว่าคุณเทียบได้สูงสุดแค่ iPhone 15 ก็ 15 ก็ได้ก็คือ CPU เร็วขึ้น 40% GPU เร็วขึ้นถึง 80% นะครับผม และจุดเปลี่ยนแปลงสุดท้ายก็คือแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวผมพามาดูสเปคแบตเตอรี่ คือต้องบอกว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับอึดกว่าเดิมแบบมากๆ และแทบจะเทียบกับรุ่น Pro ได้เลยนะ คือปกติแล้วตัวธรรมดากับตัว Pro เนี่ยสเปคแบตเตอรี่มันจะมีความห่างกันนิดนึงนะครับ ให้ดู 16 กับ 16 Pro แบบนี้นะครับ ได้วิดีโอ 16 ได้ 22 ชั่วโมง พอ 16 Pro เนี่ยมันเป็น 27 ชั่วโมงเลย เห็นไหมมันกระโดดแบบข้ามขั้นกันเลย แต่พอเป็น iPhone 17 นะครับ เล่นวิดีโอ 30 ชั่วโมง และเทียบกับ 17 Pro นะครับ สามารถเล่นวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 31 ชั่วโมง คือห่างกันแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะ คือแบบ โอ้โห เวอร์วังมากเลย แล้วก็เป็น MagSafe เป็นตัว Qi 2 เหมือนกันนะครับผม และอีกจุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตนะครับ คือความเร็วในการชาร์จ จะเห็นว่าความเร็วในการชาร์จตัว iPhone 16 เนี่ย เขาจะบอกว่าชาร์จได้สูงสุด 50%ใน 30 นาที เมื่อใช้อะแดปเตอร์ขนาด 20 วัตต์นะครับ แต่พอเป็น iPhone 17 เขาจะบอกว่าชาร์จได้สูงสุด 50%ใน 20 นาทีเท่านั้น ด้วยอะแดปเตอร์ขนาด 40 วัตต์นะครับ อันนี้หมายความว่าเขาชาร์จเร็วขึ้นนะ คือของเดิมเขาจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 วัตต์เนาะ ตัวของใหม่เนี่ยคืออย่างน้อย 40 วัตต์อะผมว่ามีถึง 45 วัตต์แน่ๆนะครับ แต่ก็ต้องไปซื้อหัวชาร์จใหม่ ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวผมทำคลิปแนะนำกันติดตามมาอีกทีนึง แต่ว่าโหเร็วสะใจแน่นอน แล้วก็ตัวชาร์จไร้สายนะเป็น Qi 2 แล้ว ถามว่าใช้ iPhone 16 อยู่จะมาอัพเป็น iPhone 17 ดีไหม คือปกติผมจะไม่ค่อยแนะนำการอัพ iPhone แบบรุ่นต่อรุ่นเท่าไหร่นะ คือแบบมันควรจะเว้น 2 ปีอัพทีมันจะ work กว่า ก็คือแบบรุ่นข้ามรุ่นอะแต่รอบนี้ผมบอกเลยถ้าคุณมีเงินอัปเกรดมันก็ดีอยู่นะ เพราะว่ามันปรับเปลี่ยนเยอะ อย่างแรกเลยคือจอใหม่ของเขาอะคือประสิทธิภาพระดับหน้าจอตัว Pro แถม 120 เฮิร์ตซ์ด้วยอะคือถ้าคุณใช้ 16 อยู่แล้วคุณได้มาสัมผัสหน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์นะมันจะแบบ เป็นบุญตา ผมพูดคำนี้เลยมันดีมากๆ แนะนำจริงๆ อย่างที่ 2 คือเจ้าตัวกล้องหน้า 18 ล้านพิกเซล Center Stage เนี่ยมันเจ๋งมากๆอ่ะมันเป็นการอัปเกรดกล้องหน้าไปอีกขั้นหนึ่งเลยอ่ะ แล้วยิ่งถ้าคุณเป็นคนชอบถ่ายรูปโดยเฉพาะรูปเซลฟี่นะ อันเนี้ยคือจบหรือว่าถ่ายเป็นสาย creator ถ่าย vlog อะไรพวกเนี้ยคือคุณสามารถจบได้ด้วยกล้องหน้า ด้วยคุณภาพที่แบบ ดีเวอร์ขึ้นมาจากเดิมแบบเยอะมากๆอ่ะแล้วก็แบตเตอรี่ที่อึดกว่าเดิมแบบเยอะมากๆอ่ะคือมันอยู่ได้นานกว่าเดิมตั้ง8ชั่วโมงอ่ะแถมชาร์จเร็วกว่าเดิมอีกคือชาร์จเร็วระดับรุ่นพี่ได้แล้วเราไม่ต้องมาแบ่งแยกกันอีกแล้วอ่ะคือตอนนี้รุ่นธรรมดามันไม่มีความรู้สึกเป็นลูกเมียน้อยแบบแต่ก่อนแล้วอ่ะมันก็กลายเป็นอะไรที่แบบอัพแล้วคุ้มค่าแล้วอะครับผมไปเราไปกันต่อครับผมตัวที่2ผมอยากจะพูดถึงเจ้าตัวรุ่น Pro ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไอตัวพิเศษรุ่น Air กันทีหลังเนาะสำหรับรุ่น Pro รอบนี้เปลี่ยนเยอะมากๆเลยนะครับผมเริ่มจากงานดีไซน์ที่เปลี่ยนกันไปแบบ จำกันไม่ได้คือก่อนหน้านี้ iPhone ตัว Pro เนี่ยเขาก็ขายเรื่องเฟรมไทเทเนียมของเขาที่เขาพูดเรื่องน้ำหนักเบาความแข็งแรงนู่นนั่นนี่ไปนะแต่พอมาตัว 17 ซีรีส์เนี่ยคิดใหม่ทำใหม่อีกแล้วรอบนี้เขากลับมาใช้อลูมิเนียมเหมือนเดิมแต่มันไม่ธรรมดาเพราะมันเป็นอลูมิเนียมที่เป็น body แบบ unibody unibody คืออะไรนะครับก็คือเฟรมเครื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวเลยข้อดีของมันก็คือมันเพิ่มความแข็งแรงให้เครื่องแบบเยอะมากๆได้ทั้งแบบทนการตกกระแทกการบิดงออะไรพวกนี้แบบดีขึ้นแบบเยอะเลยโดยที่น้ำหนักเบาเหมือนเดิมด้วยนะ เรามาดูขนาดและน้ำหนักกันได้นะครับผม16มา16 Pro เนี่ยคือความสูงเกือบจะเท่าเดิมเลยสูงกว่าเดิมนิดนึง ความกว้างก็กว้างกว่าเดิมนิดนึงหลัก 0. มิลลิเมตรอ่ะมันนิดแบบนิดจริงๆอ่ะ แล้วความหนาก็ 0. มิลลิเมตรอ่ะหนากว่าเดิมนิดนึงส่วนน้ำหนักเพิ่มขึ้น5กรัมนะครับซึ่งตัว Max เนี่ยก็น้ำหนักเพิ่มขึ้น5กรัมเหมือนกัน5กรัมอ่ะถ้าเทียบนะก็คือคุณลองถือ iPhone 16 Pro นะแล้วลองเอาเหรียญ5บาทมาวางเพิ่ม1เหรียญนั่นแหละครับประมาณนั้นแหละส่วนกระจกหน้าจอด้านหน้านะครับก็จะเป็นเจ้าตัวกระจก Ceramic Shield 2นั่นเองนะครับทนการแตกร้าวได้ดีขึ้น4เท่าทนการขีดข่วนได้ดีขึ้นถึง3เท่าส่วนกระจกของฝาหลังเนี่ยจะเป็น Ceramic Shield รุ่นแรกครับหน้าจอนะครับอันนี้ก็เรียกว่าอัปเกรดตามรุ่นปกตินะครับคือขนาดเท่าเดิมมาปรับเรื่องความสว่างสูงสุดในการใช้งานกลางแจ้งเป็น 3,000 nit นะก็เหมือนตัว 17 ธรรมดานั่นแหละจุดที่แตกต่างอย่างจริงจังก็คือกล้องนะครับกล้องหน้าก็จะเป็นตัว 18 ล้านพิกเซล Center Stage นะครับตัวเดียวกับในตัว 17 ธรรมดานั่นแหละแต่กล้องหลังของเขานะครับบอกเลยว่าเทพขึ้นนะครับรอบนี้เขามาเป็นกล้องความละเอียด 48 ล้านพิกเซลทั้ง 3 ตัวแล้ว คือตัวกล้องหลักกับตัวกล้องมุมกว้างเนี่ยเขาเป็น 48 ล้านพิกเซลอยู่แล้วตั้งแต่ใน 16 Pro เนาะซึ่ง 2 ตัวเนี้ยก็ยังเหมือนเดิมนะความสามารถอะไรต่างๆเหมือนเดิมเป๊ะเลยจุดที่แตกต่างคือตัวกล้อง tele ครับผมเขาเปลี่ยนใหม่จากของเดิมเนี่ยเป็น 12 ล้านพิกเซลซูม 5 เท่า รอบนี้มาเป็น 48 ล้านพิกเซลซูม 4 เท่าครับ แต่ 48 ล้านพิกเซลเนี่ยมันไม่ธรรมดานะ เพราะความละเอียดมันสูงขึ้นใช่ไหมทำให้เราสามารถ crop sensor เข้าไปแล้วก็คูณ 2 เข้าไปได้อีก เท่ากับว่าตัวเนี้ยมันสามารถซูมได้ 4 เท่า แล้วก็ crop sensor เป็น 8 เท่าได้นะ มันก็จะมากกว่าตัวเดิมที่ได้แค่ 5 เท่าแล้ว crop ไม่ได้ทำให้ตัวนี้เป็น iPhone ที่ระยะกล้องแบบครอบคลุมแบบสุดๆนะคือตั้งแต่ macro เนาะระยะ 13 มิลลิเมตรก็คือตัวระยะกล้องมุมกว้างนั่นเองนะครับระยะ 24 มิลลิเมตรก็คือระยะซูม 1 เท่าเนาะแล้วก็ยังมีระยะ 28 กับ 35 มิลลิเมตรก็คือซูม 1.2 เท่ากับ 1.5 เท่า ซึ่งใช้การ crop ภาพเข้าไปเนาะแล้วก็ระยะ 48 มิลลิเมตรคือ 2 เท่าเนี่ย อันนี้ก็คือใช้ตัวกล้องหลักที่เป็น crop คูณ 2 เข้าไปนั่นเอง ระยะ 100 มิลลิเมตรก็คือตัวที่เป็นระยะ telephoto และระยะ 200 มิลลิเมตรหรือระยะ 8 เท่าที่เป็น telephoto crop zoom เข้าไปนั่นเอง นอกนั้นก็จะเป็นการจัดเต็มพวกฟีเจอร์กล้องระดับโปรนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถ่าย ProRes นะครับ แล้วก็มีพวก Workflow ระดับโปรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวไฟล์ Apple Log 2 หรือการบันทึกแบบเต็มเซนเซอร์หรือ Open Gate ก็ได้นะครับ แล้วก็ของใหม่ที่ค่อนข้างจะโฆษณารอบนี้ก็คือการรองรับ Gen Log แล้วก็ Time Code ช่วยในการเวลาถ่ายวิดีโอด้วย iPhone หลาย ๆ ตัวแล้วเอามา sync timeline กันได้แบบแม่นยำขึ้นง่ายขึ้นนะ เมื่อใช้คู่กับตัว Blackmagic Camera หรือ Pro Dock ตัวใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็รองรับ Dolby Vision 4K 110 fps นะก็คือเขาจะผลักดันให้ iPhone เนี่ยกลายเป็นอุปกรณ์ที่สามารถถ่ายหนังได้ยิ่งกว่าเดิม ด้านชิปเซ็ตนะครับก็ใช้เป็นตัวชิป A19 Pro นะครับผมก็เรียกว่าอัปเกรดตามยุคสมัยเลย ซึ่งตัวที่เขาโฆษณาว่า GPU และ CPU เนี่ยเขาคงประสิทธิภาพการใช้งานต่อเนื่องได้ดีขึ้นถึง 40%นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาไม่บอกว่าเทียบกับตัวไหนนะ ผมคิดว่าเขาคงไม่ได้เทียบกับ iPhone 16 Pro หรอกเขาน่าจะเทียบกับ iPhone 15 Pro นะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นผลที่ไม่ได้มาจากตัวชิปเซ็ตอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดีไซน์ด้วยที่เขาปรับปรุงระบบระบายความร้อนใหม่ รวมถึงไอ้ตัวเฟรมอลูมิเนียม unibody เนี่ยจะช่วยในการถ่ายเทความร้อนออกมาข้างนอกเครื่องได้ดีขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายคือแบตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยวเทียบให้ดูตัวสเปคเทียบ ก็คือแบตเตอรี่เนี่ยอึดขึ้นประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับผมรอบนี้เขาก็เทียบกับอะแดปเตอร์ขนาด 40 วัตต์แล้วนะ ซึ่งผมคิดว่าไปถึง 45 วัตต์แน่ๆนะ แล้วก็อันนี้บอกเพิ่มนิดนึงมันเป็นข่าวลือมานะว่า iPhone มันจะเป็น eSIM ล้วน ต้องบอกว่ายังนะยัง ตัวนี้ยังมีช่องใส่ซิมธรรมดาอยู่ ยังสามารถใส่นาโนซิมปกติได้อยู่นะครับ ยังไม่ต้องตื่นเต้นไป ถามว่าใช้ iPhone 16 Pro อยู่อัพมาเป็น 17 Pro ถามว่าอัปเกรดคุ้มไหม อันนี้แล้วแต่คน ถ้าคุณเป็นสายภาพถ่ายสายวิดีโอแบบจ๋าๆนะ แบบชอบถ่ายรูปด้วยมือถือ ถ่ายวิดีโอด้วยมือถือมากๆ หรือเป็นครีเอเตอร์ที่ใช้ iPhone ในการถ่ายทำนะครับ ผมว่าคุ้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้อง tele ตัวใหม่ แล้วก็ตัวกล้องหน้า 18 ล้านพิกเซล Center Stage ตัวใหม่ คือมันแบบดีขึ้นเยอะเลย กับถ้าคุณเป็นสายที่แบบเน้น performance สูงๆ เลยแบบคุณใช้ iPhone ในการตัดต่อวิดีโอ หรือว่าคุณชอบเล่นเกมหนักๆ ตัวนี้ระบบระบายความร้อนใหม่อย่างเทพนะครับ แล้วก็ชิป A19 Pro แรงขึ้น แต่ถ้าคุณเน้นสายใช้งานทั่วๆไป คุณแค่ชอบถือ iPhone ผมมองว่ามันยังไม่ได้คุ้มค่าในการอัปเกรดขนาดนั้น คุณยังสามารถรอ iPhone 18 ได้อยู่สำหรับคนที่ใช้ 16 Pro อยู่นะ แต่ถ้าคุณใช้ 15 Pro เนี่ย ผมว่าอัปเกรดไปเถอะถึงเวลาแล้วล่ะ แล้วมาดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าลือกันมาเป็นปีแล้วนะ ก็คือ iPhone Air นั่นเองนะครับ iPhone ที่บางที่สุดเท่าที่เคยมีมา แถมแรงสุดๆอีกต่างหากนะครับผม ถามว่าตัวนี้บางแค่ไหนนะครับ คือเขาบางแค่ 5.6 มิลลิเมตรเท่านั้น คือปกติ iPhone อย่าง iPhone ตัวธรรมดา 17 เงี้ย มันจะหนาแบบว่า 7 จุดกว่ามิลลิเมตร เกือบ 8 มิลลิเมตร ส่วนถ้าเป็นตัว Pro เนี่ยก็คือ 8 มิลลิเมตรบวกๆเลย แต่ว่าอันเนี้ย 5.6 มิลลิเมตรเท่านั้นคือแบบบางเฉียบนะครับผม และน้ำหนักแค่ 165 กรัมเท่านั้นนะครับ ซึ่งปกติ iPhone ก็คือ 170 180 จนถึง 200 บวกๆ ถ้าถามว่าเบาแค่ไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่า เบากว่า iPhone 16e นิดนึงนะคือ iPhone 16e เนี่ยอยู่ที่ 167 กรัม ส่วน Air อยู่ที่ 165 กรัมครับ อีกจุดด้านงานดีไซน์ที่ต้องพูดถึงคือตัวเฟรมของเครื่องนะครับผม รุ่นนี้ยังใช้เฟรมไทเทเนียมอยู่นะครับ ใครคิดถึง iPhone เฟรมไทเทเนียมต้อง iPhone Air ครับ เรื่องหน้าจอนะครับ มันจะเป็นไซส์ที่ประหลาดนิดนึง 6.5 นิ้วนะ คือถ้าเป็น iPhone ตัว 17 Pro ใช่ไหมมันจะอยู่ที่ 6.3 นิ้ว ส่วนตัว Pro Max เนี่ยมันจะเป็น 6.9 นิ้ว ถ้าย้อนกลับไปในยุค iPhone 16 เขาจะมี iPhone 16 Plus ด้วย ตัวนั้นอะจออยู่ที่ 6.7 นิ้ว อันนี้มัน 6.5 นิ้ว มันเลยอยู่มีความก้ำกึ่งระหว่างตัว Pro กับตัว Plus นั่นเองนะครับผม ส่วนสเปคหน้าจอเนี่ยแน่นอนครับ ก็คือเหมือน 17 ซีรีส์ทุกตัวเลย ก็คือ 120 เฮิร์ตซ์ความสว่างสูงสุด 3,000 nit ในที่แจ้งของเขานะครับผม กระจกหน้าจอด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นตัวกระจก Ceramic Shield 2 นะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็น Ceramic Shield รุ่นแรกนะครับผม ปุ่มต่างๆ ยังอยู่ครบครันแบบที่ iPhone ควรจะมีนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง power รวมถึง Action Button แล้วก็ตัวควบคุมกล้องก็ยังอยู่นะครับผม คือบางก็จริงแต่ว่าไม่เสียอะไรไปอย่างแน่นอน กล้องหลังนะครับคือกล้อง 1 ตัว 48 ล้านพิกเซลนะครับผม ส่วนกล้องหน้าก็เป็น 18 ล้าน Center Stage นะครับผม คือถ้าให้เทียบสเปคอ่ะ มันคือสเปคของกล้อง iPhone 16e ครับผม 48 ล้านพิกเซล 1 ตัวนะครับผม ความสามารถต่างๆ ก็เหมือนกันอีกต่างหากนะครับผม ไม่มีพวก ProRes พวก macro อะไรพวกนี้ที่ iPhone ตัวท็อปเขามีกันเนาะ จุดแตกต่างก็คือเขารองรับการถ่ายกล้องคู่แล้วก็มีตัว Action นะครับผมสำหรับตัว Air นะ ก็ดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผม ส่วนด้านประสิทธิภาพนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น iPhone 3 ชิปแล้วกันนะครับ ก็คือตัวชิปเซ็ตเป็นตัว A19 Pro นะครับ คือความแรงระดับเดียวกับ รุ่นพี่ตัว Pro เลยนะครับ แต่ถามว่าการใช้งานจริงจะแรงเท่ากันไหม อันนี้ผมคิดว่าคงไม่นะครับ เพราะว่าตัว Pro เนี่ยเขาได้เปรียบกว่าเรื่องการระบายความร้อนนั่นเองนะครับผมดังนั้นเขาจะสามารถรีดประสิทธิภาพได้ดีกว่าโดยเฉพาะเวลาใช้งานยาวๆนะ อีกชิปก็จะเป็นชิป N1 นะครับ อันนี้เป็นชิปที่ช่วยในการเชื่อมต่อไร้สายนะครับบลูทูธ Wi-Fi ของเขานะครับ แล้วก็โมเด็มนะครับจะเป็น C1X นะครับ คือถ้าจำกันได้นะครับ ตัว iPhone 16e นะเขาจะเปิดมาพร้อมกับตัวโมเด็ม C1 นะที่เป็นโมเด็ม 5G ที่ Apple ทำเอง อันนี้เป็นรุ่นเรียกว่าอัปเกรด Optimize มาให้มันดีขึ้นจะเป็น C1X นะครับ ซึ่งแน่นอนครับที่เขาทำชิปขึ้นมาเองเนี่ย จุดประสงค์หลักๆเขาเลยคือเรื่องการประหยัดพลังงานนั่นเอง เพราะว่าตัวเนี้ยมันบางเฉียบ แต่เขาต้องการให้เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยดีด้วย ซึ่งถามว่าแบตเตอรี่ดีแค่ไหนนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูกัน คือแบตเตอรี่เนี่ยเรียกว่าเขาทำออกมา เรียกว่าสูสีกับ iPhone 16e เลยแล้วกันนะครับ 16e เนี่ยวิดีโอได้ 26 ชั่วโมงนะครับ แต่ Air นะครับได้ 27 ชั่วโมง คือบวกมา 1 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นตัว 17 ธรรมดาก็จะได้มากกว่านะครับ เป็น 30 ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนการชาร์จนะครับ อันนี้เป็นอีกจุดที่ต้องพูดถึงนะครับ คือ iPhone 17 เนี่ยเขาจะมากับสเปคการชาร์จที่เทียบกับอะแดปเตอร์ 40 วัตต์ใช่ไหม แต่ว่าใน iPhone Air นะครับเขาจะใช้อะแดปเตอร์ 20 วัตต์อยู่ ก็เป็นไปได้ทีเดียวครับที่ iPhone Air เนี่ยชาร์จเร็วสู้กับ iPhone 17 Series ไม่ได้ครับ อีกอันที่ต้องบอกคือ iPhone Air นะครับ ช่องต่อ USB Type C เนี่ยยังเป็น USB 2 อยู่นะ ไม่ใช่ USB 3.xx เหมือน iPhone ตัว Pro นะครับ แล้วก็ซิมการ์ด iPhone Air เนี่ยจะรองรับเฉพาะ eSIM แล้วนะครับผมจะไม่สามารถใส่ซิมปกติได้แล้ว โดยจะมาเป็นแบบ eSIM คู่ใส่ได้ 2 ซิมด้วย แล้วก็สามารถจัดเก็บ eSIM ได้สูงสุดถึง 8 ซิมนะครับผมแต่ว่า แน่นอนครับ เปิดใช้งานพร้อมกันได้แค่ 2 ซิมเท่านั้น สรุปของ iPhone Air เลยเนี่ย ผมเรียกว่า iPhone 16e เวอร์ชันอัปเกรดเพิ่มความพรีเมียมเข้าไปนั่นเองนะครับผม ได้ตัวเครื่องบางแล้วก็เบาน้ำหนักใกล้ๆกัน หน้าจอจาก iPhone 16e ที่เป็นหน้าจอยุค iPhone 14 iPhone 13 เลยนะ อันนี้ก็ได้เป็นหน้าจอเดียวกับ iPhone 17 Series แล้วก็เรื่องชิปที่ได้แบบ A19 Pro มาเลยเนาะ กล้องหน้าก็เป็น Center Stage 18 ล้านพิกเซลใหม่ล่าสุด แต่กล้องหลังก็คือสเปค iPhone 16e กันเลย แถมแบตเตอรี่ก็ยังใกล้เคียงกันนะหากแต่ว่ารอบนี้เราได้ MagSafe กลับมาแล้วพร้อมกับการชาร์จเร็วไร้สายแบบฉีทูนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า iPhone 16e จะตัด MagSafe ออกทำไม ถามว่า iPhone Air เหมาะกับใครนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าจริงๆมันค่อนข้างจะเป็น iPhone ที่เขาทำมาเพื่อโชว์แบบว่าเราทำได้เราทำมือถือที่บางขนาดนี้แต่ยัดสเปคระดับนี้ได้นะครับ เพราะว่าราคาเขาเอาเรื่องอยู่นะครับ216 GB อยู่ที่ 39,900 บาทเลย คือคุณเพิ่มเงินอีก 4,000 บาท คุณได้ iPhone 17 Pro ที่แรงกว่ากันแบบคนละเรื่องกล้อง 3 ตัว 48 ล้านพิกเซลทุกตัว แบตอึดกว่าชาร์จเร็วกว่าระบายความร้อนดีกว่านะครับผม แล้วก็ปกติแล้วเราก็ 0% 10 เดือนใช่ไหม 4,000 บาทเท่ากับคุณเสียเงินเพิ่มแค่เดือนละ 400 บาท คุณกินชาบูหนึ่งมื้ออาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำแล้วถ้าคุณเป็นสายคุ้มค่านะครับ แน่นอนครับ iPhone 17 ตัวธรรมดาคุ้มค่ากว่าครับผมประหยัดไปได้ถึง 10,000 บาทเลยทีเดียว แต่แน่นอนคุณถือ iPhone Air คือเท่กว่าแน่นอน มือถือบางเฉียบแบบนี้หยิบขึ้นมาใครเห็นก็คือแบบว้าวแน่นอนนะครับผมสรุปกันเลยดีกว่า iPhone 3 รุ่นนะ iPhone 17 อันนี้ผมชอบมากๆ เขาอัปเกรดกันแบบอลังการงานสร้างหมดยุค iPhone 17 ธรรมดาคือลูกเมียน้อยไปแล้ว ถ้าคุณใช้ 15 อยู่คุณอัปเกรดเลย ถ้าคุณใช้ 16 ถ้าคุณมีตังค์คุณก็อัปเกรดเลยได้เช่นเดียวกันนะครับ มันเปลี่ยนเยอะจริงๆ iPhone Air อันนี้คือความหรูหราความเท่ ความมีสไตล์ ความที่คุณถือแล้วมันเท่ มันบาง คุณไม่ควรใส่เคสด้วยนะ เดี๋ยวมันจะสูญเสียความบางอันนี้ไปนะครับ ถ้าคุณมีเงินแล้วคุณอยากแตกต่างจัดไปเลย 39,900 บาท ส่วน iPhone 17 Pro นะครับผมดีไซน์ใหม่ระบายความร้อนดีขึ้นกล้องอัปเกรดทั้งหน้าและหลังชิป A19 แรงเวอร์ๆนะครับผม ถ้าคุณใช้ 15 Pro อยู่อัปเกรดเลย ถ้าคุณใช้ 16 Pro อยู่ ถ้าคุณใช้ 16 Pro อยู่แล้วคุณเป็นผู้ใช้ทั่วๆไป ไม่จำเป็นต้องอัปเกรด ถ้าคุณเป็นสายกล้องสาย creator อัปเกรดเถอะกล้องมันเทพ ถ้าคุณเป็นสายใช้งานแบบหนักๆ เล่นเกมสเปคโหดๆ หรือว่าใช้ตัดต่อวิดีโอนู่นนั่นนี่อัปเกรดเถอะเพราะว่าระบบระบายความร้อนเขาโหดขึ้นแถมชิปมันก็แรงขึ้นอีกต่างหากนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ iPhone ทั้ง 3 รุ่นและอันนี้พอเพิ่มนิดนึงก็คือรอบนี้รุ่น 128 GB ไม่มีขายแล้วนะครับผมทุกตัวเริ่มที่ 256 GB กันหมด ส่วนทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับถ้าลิงก์ใน Shopee มาเดี๋ยวผมใส่ไว้ใน YouTube Shopping นะครับไปกดกันได้เลยนะครับกรุณากดกันหน่อยเถอะครับเพราะว่า Affiliate มันก็เยอะอยู่นะ iPhone ทีเดียวเชียว ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนครับ สวัสดีครับ